ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้ผู้ใดมักงัวใหญ่นะครับพี่น้อง บุญชูกะสิพามาเอาจากคอกของพ่อสิทธิ์ฟาร์มนะครับเด้อ เพิ่นมีกะงัวมาใหม่นะครับพี่น้องครับ ตัวเก่าก็มีให้เลือกชมคือเก่านะครับพี่น้อง สำหรับคอกของพ่อสิทธิ์พิกัดอยู่ที่บ้านโนนแต้ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดสารคามเด้อครับพี่น้อง แล้วก็ผู้ใดอยากจะได้งัวเลือดร้อย งัวท้องไซส์ใหญ่ๆ อีกก็มีให้อยู่หน้าคอกนะครับเด้อ แต่ว่ามื้อนี้จะถ่ายให้เบิ่งเฉพาะนี่แค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนเลือดร้อยพร้อมใบ หรืองัวท้องอีกชุดหนึ่งก็อยู่ในคอก จั่งทักเพิ่นเอานะครับ ก่อนอื่นไปทักทายกับทางเจ้าของคอกครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีของอาจารย์บุญชูทั้งเฟซบุ๊กและยูทูบนะครับผม สำหรับมื้อนี้คอกงัวเฮานะครับผม จัดเต็มคือเก่าครับ แม่ใหญ่ๆ สองได้สาม ประมาณสามคู่ แล้วก็สองรุ่นสามก็มี งัวท้องก็มีคือเก่าครับผม
ครับผม
สำหรับพิกัดฟาร์มเฮานะครับ อยู่ที่บ้านโนนแต้ครับ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง มหาสารคามครับ เบอร์โทรก็ 0924345192 ครับ อีกเบอร์ก็ 0878641623 ครับ เฟซบุ๊กพัดออนิววัวงามสารคามครับผม สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับผม
นี่นะครับ ผู้ใดมักงัวใหญ่นะครับ พี่น้องครับ ก็มาเอาอยู่นี่ได้ ตัวแรกเบอร์ 1 อยู่ไสครับ
อ๋อ นี่ครับ
หมู่ใหญ่ๆ จั่งมาเบิ่งกันนะครับพี่น้อง จะเอาราคาเบาๆ ให้อยู่ทางนี้นะครับเด้อ มีแต่ลูกตัวแม่แม่นบ่ครับ
ตัวแม่ครับ
เออ ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้อง ราคาผมเท่าไหร่ฮู้เด้พี่น้องครับ ไปเบิ่งไปพร้อมๆ กันนี่แหละนะครับเนาะ นี่ลูกตัวแม่ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งนะครับ ลูกพ่อใดครับตัวนี้
ลูกออกฟอร์ดครับผม
ลูกของออกฟอร์ดเด้อครับพี่น้อง
แม่เพิ่นผสมแล้ว รอผ่านรอบครับ ช็อกโกแลต
แม่ใส่ช็อกโกแลตให้แล้ว ครับผม รอผ่านรอบเด้อครับ
เอาไปลุ้นเอาครับผม
ลูกออกฟอร์ดนะครับพี่น้อง จักเดือนแล้วก็
อันนี้ประมาณ 3 ถึง 4 เดือนครับ
3 ถึง 4 เดือน แม่นี่ใส่ 150 กว่าพุ่นเด้อพี่น้อง
150 ครับ
เออ อ่างๆ ใหญ่ๆ งัวลูกใดครับ
งัวลูกสามสิไปครับ
งัวลูกสามสิไปเด้อพี่น้อง คู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
42,500 บาทครับผม
42,500 เด้อพี่น้องครับ นี่ละแม่เพิ่นนะครับเนาะ 42,500 อ่างๆ ใหญ่ๆ นี่แหละพี่น้อง เอ้า เบิ่งเอานะครับ ใส่ 150 ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ครับผม เพิ่นมีนมติ่งอยู่ฝั่งซ้ายเด้อครับนี่
เออ แต่ที่แม่มีนมติ่งนะครับพี่น้องครับ เอา ตำหนิอย่างอื่นนี่บ่มีครับผม แดงจึ่งขึ่ง เดี๋ยวจะพาเบิ่งลูกอีกทีหนึ่งข้างนี้นะครับ ลูกอ่างดีอยู่เด้พี่น้อง เออ นะครับ เบิ่งแม่เพิ่นข้างนี้นะครับ ลูกไปใส่ละ เดี๋ยวเด้อ นะครับ เดี๋ยวจะพาดูลูกนะครับ เออ เด้อ เออ เบิ่งข้างนี้ อ่ะ นี่ชัดๆ เด้อครับพี่น้อง 42,000 ต่อรองได้
สองรุ่นสามครับผม
สองรุ่นสาม
ครับ
ส่งฟรีฮอดไสครับ
ส่งฟรีอีสานครับผม
ฟรีอีสานเด้อพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดมักงัวไซส์ใหญ่ก็มาเอานะครับพี่น้องครับ เบอร์ที่ 2 ครับ
ที่สองเอานี่เลยครับผม
โอ้ เบอร์ที่ 2 นี่
เอาพาเบิ่ง สีแจ่มๆ ครับ
ต่อไปแดงแจ่มบักคักนะครับ คู่ต่อไปพี่น้อง เออ นี่นะครับเด้อ อันนี้แม่ท้องไปนี่
แม่ท้องว่างครับผม
อันนี้แม่ท้องว่างนะครับพี่น้อง
เป็นสัตว์เมื่อวานเมื่อก่อนนะครับ เอาบ่ทันครับอาจารย์
โอ้ แม่ก็พร้อมผสมแล้วพี่น้อง รอบต่อไปใส่เลย อันนี้แดงบักคักนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งลูกก่อนนะครับเนาะ เออ นี่นะครับ
ครับ
นี่แหละ เอาเบิ่งแม่ก่อน ลูกบักแดงเลยเด้อครับพี่น้อง
เพิ่นเป็นลูกพริกแดงนะครับ
ลูกพริกแดง ครับ จักเดือนแล้วครับ
ประมาณ 6 ถึง 7 เดือนนะครับ
ประมาณ 6 ถึง 7 เดือนตัวบักใหญ่เลยเด้อครับ
ครับ
ลูกเพิ่นก็ได้ แม่สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 140 เนี่ยครับ
ใส่ประมาณ 140 เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจังเบิ่งกัน ลูกพริกแดง แม่ท้องว่าง งัวลูกที่ใดครับ
ลูก 3 สิไปเด้อครับผม
ลูก 3 สิไปนะครับเนาะ นี่ตัวใหญ่ๆนี่แหละ เอาเบิ่งช่วงไหล่ใส่กันนะครับเนาะ นี่เบิ่งแผ่นหลัง ราคาจังฟังครับ อันนี้คือลูกตัวแม่เด้อครับ ยืนอยู่นี่
ครับ สีแดงเข้มดีครับผม
แดงเข้ม คู่นี้เท่าไหร่ครับ
47,000 บาทครับ
คู่นี้ 47,000 เด้อครับพี่น้อง เอา 47,000 นะครับเนาะ เอาเบิ่งสีมุมนี่นะครับ เออ นี่เบิ่งใส่กัน ผู้ใดมักงัวงามๆ ใส่ใหญ่ๆ 47,000 มาเอาครับ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางท้ายนะครับเนาะ นี่แหละ เงาหางใหญ่ๆนี่แหละครับ ถ้าลูกนี่สูงเกือบ 140 เลยที่พี่น้องตัวนี้ อ่ะ นี่นะครับ ตำหนิบ่มีหยังเนาะ
ครับผม
ตำหนิไม่มี เออ แดดออกแล้วพี่น้อง
ลูกยังบ่ทันเซานมอยู่ครับอาจารย์
ลูกยังกินนมอยู่เด้พี่น้อง
แม่นครับ กินนม
นะครับเนาะ นี่เบิ่งข้างซ้ายของแม่เพิ่น เออ นี่สวยๆเลยนะครับ
ลูกสีดีก็แม่เด้อครับ
ลูกสีดีก็แม่นะครับเนาะ อ่ะ นี่เด้อครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวเทียบพาเบิ่งลูกนะครับพี่น้องครับ เออ อ่ะ เออ นี่เบิ่งข้างนี่ อ่ะ เบิ่งสีชัดๆบัดนี้ อ่ะ 47,000 อ่ะ เบิ่งลงไกลๆแน่นะครับ อ่ะ นี่คือเบอร์ 2 เบอร์ 3 ครับบัดนี้
เบอร์ 3 เป็นงวด 2 ได้ 3 ครับผม
บัดนี้ก็สิเข้าสู่หมวด 2 ได้ 3 นะครับเด้อ อ่ะ หมวด 2 ได้ 3 นี่ เดี๋ยวสิเอาตัวใดนะครับพี่น้อง ให้เพิ่นไล่มา อ่ะ ผู้ใดเห็นลูกทันชัด นี่ ตัวนี้นี่ลูกของแม่ใดจังเบิ่งกันนะครับ ย่างรวยๆเลยล่ะ อ่ะ เบิ่งเอา ครับ แต่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง 2 ได้ 3 นี่ ผมให้เบิ่งคู่นี้อีกกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายมุมไกลให้เบิ่งนำ ตำหนิบ่มีดอก ตัวจริงใหญ่เด้อครับพี่น้อง เออ นี่ เราจะพาไปดูเบอร์ 3 นะครับเนาะ
ครับผม
เออ เบอร์ 3 นี่ใส่ 150 บวก
ครับผม
อันนี้คือแม่ท้องเหรอเด้อพี่น้อง
แม่ท้อง 5 เดือนครับ ช็อกโกแลตครับผม
แม่ท้องช็อกโกแลต 5 เดือน ครับผม อ่ะ นี่สิพาเบิ่งผลงานลูกเพิ่น เอาช็อกโกแลต 5 เดือนลูกที่ไหนครับ
งัวลูก 2 ครับ เอ้ย สิไปครับ ในท้องครับ
งัวลูก 2 ตัวนี้ลูกแรกเด้อครับพี่น้อง
ลูกแรกครับ
ยืนอยู่นี่นะครับเนาะ ลูกช็อกโกแลตจักเดือนแล้วก็
ครับผม ในท้องช็อกโกแลตครับ
โอ้ ในท้องช็อกโกแลต
ครับผม
ตัวนี้จักเดือนแล้ว
ตัวนี้ประมาณจะ 7-8 เดือนนะครับ
7-8 เดือน ลูกพ่อใดครับนี่
ลูกนี่เพิ่นว่าเป็นลูกช็อกโกแลตคือกันครับ
อ่ะ ลูกช็อกโกแลตคือกัน
แต่ใบหาบ่ได้ครับ
ครับ 7-8 เดือน แม่ท้อง เอา คู่นี้เท่าไหร่ครับ
62,000 บาทครับตัวนี้
62,000 นะครับพี่น้องครับ
ต่อรองได้อีกครับผม
ต่อรองได้อีก 62,000
ครับผม
นะครับ 62 ใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้อง อันนี้คือแม่ท้องนะครับเด้อ
แม่ท้องครับ ท้อง 5 เดือนครับ
นี่เบิ่งทางหน้านะครับเนาะ เออ นี่นะครับ เออ ท้อง 5 เดือน
ครับ
เดี๋ยวสิเบิ่งมุมชัดๆ ให้เบิ่งมุมแสง มุมสี มุมนี่นะครับ ลูกตัวแม่เด้อครับ ยืนอยู่นี่ อ่ะ งัวลูกแรกลูกสอง สวยๆ เลย ผู้ใดหาอยู่กะมาเอาพี่น้อง บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะ อ่ะ เบิ่งแผ่นหลังใส่กัน ดูชัดๆ เด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละ แม่นี่สูง 150 กว่าเด้อพี่น้อง
ครับ
อ่ะ แม่เนี่ย เอาเดินวนซ้ายไปครับบัดนี้ เดินวนซ้ายไป อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางซ้ายของแม่นี่นะครับ อ่ะ นี่แหละ แม่บ่ปานบ่ด่างนะครับ
ลูกสีเข้มเลยครับผม
ลูกกับสีแดงเข้มบ่ปานบ่ด่างนะครับเด้อพี่น้อง เออ นี่นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งชัดๆ นะครับพี่น้องครับ เออ อ่ะ นี่เบิ่งมุมนี่ อย่างแจ่ม อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งคู่ต่อไปครับ
ต่อไปก็เป็นสองได้สามเหมือนกันครับผม
สองได้สามคือกันนะพี่น้อง อ่ะ งามๆ นี่แหละครับ ยืนเฮียงกัน อ่ะ นี่เบิ่งท้ายเบิ่งเงาหางใส่กันเอานะครับ นี่เงาหางย่างไงแหละครับ แต่ละโตครับผม
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อีก
เปิดไว้ให้ต่อรอง
มาเลือกเอานะครับ เปิดให้ต่อนะครับ ต่อไปก็สิเป็นสองได้สามอีกนะครับเด้อ
ครับ
เดี๋ยวให้พ่อเราไล่มาก่อนนะครับเนาะ เฮาก็เบิ่งคู่นี้ถ่า เบิ่งชัดๆ เอา อ่ะ พี่น้องครับ คู่ต่อไปก็สิเป็นสองได้สามคือกันนะครับพี่น้อง
ครับผม
มีให้เลือกแบบจุกๆ สวยงามคือกัน แดงเข้มคือกัน ตัวนี้ลูกของพ่อใดครับ
ลูกของไอ้การเมืองครับผม
ลูกของการเมืองนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่แหละ ตัวแดงๆ เข้มๆ นี่แหละ
แม่ท้องช็อกโกแลตครับผม
แม่ท้องกับช็อกโกแลตเนาะ
ครับผม
แม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
150 บวกครับ
150 กว่า
ครับ
นี่ ลูกย่างหนาเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
ลูกจักเดือนแล้วก็
ลูกประมาณ 8 เดือนครับ
ประมาณ 8 เดือนนะครับพี่น้องครับ เต็มดีดีเด้อครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง
สีแดงดีครับ
ส่วนหางนะครับ แดงเข้มนะครับ สีจริงๆ
ครับ
เบิ่งเอานะครับพี่น้องครับ นี่ ด้านขวาก็บ่มีปานบ่มีด่างนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อ นี่นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับเนาะ นี่สูง 150 กว่า เบิ่งแม่ก่อนนะครับ
ครับ
นี่ แม่ยังอ้างนี่แหละครับพี่น้อง แดงจนเหลี่ยม ต้องมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับพี่น้องครับ ต้องมาดูตัวจริงเอา เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวผมไล่ลูกไปหาแม่กัน มันอยากไปเล่นนำหมู่ครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่ นี่ มันห่วงหมู่ นี่ เอาเบิ่งชัดๆ ครับพี่น้อง ลูกเพิ่น อ่ะ แม่ก็ท้องแล้ว นี่แหละ เบิ่งผลงานเอานะครับเนาะ เออ นี่ แต่มาเบิ่งราคากันครับพี่น้องครับ บัดนี้ซื้อสองได้สาม โคมนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
77,000 บาทครับผม
คู่นี่ก็ 77,000 คือกันนะครับพี่น้องเด้อ
77,000 บาท
77,000 ใส่บักใหญ่
สองได้สามครับผม
สองได้สาม แม่ย่างหนาย่างลึกนะครับพี่น้อง เออ นี่เบิ่งทรงลูกนะครับ ผู้ใดหาเทพๆ อยู่ บ่ควรพลาดครับพี่น้อง อ่ะ เบิ่งสีสัดมุมนี่
งัวลูกสองสิไปนะครับ
งัวลูกสองสิไป ตัวนี้ลูกแรกนะครับเด้อ
แม่นครับ
แดงใหม่นะครับ นี่ เงาหางบักใหญ่เลยพี่น้อง อ่ะ เบิ่งเอา นี่เบิ่งสีสัดบัดนี้ ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง ลูกเพิ่น แม่ก็อ้างลึกเลย
ลูกเพิ่นสีดีกว่าแม่นะครับ
เออ ลูกสีดีกว่าแม่นะครับ นี่แข้งขาดำนะครับเนาะ เออ เอาให้เพิ่นไปถ้าอยากไปเล่นนำหมู่นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวต่อไปก็สิพามาเบิ่งสองได้สามไซส์บักใหญ่เด้อครับพี่น้อง ใหญ่กว่าเก่าอีกนะครับเนาะ พี่น้องครับ บัดนี้ก็สิพาเบิ่งคู่ที่เด็ดเด้อครับเด้อ คมใหญ่ๆ อันนี้ซื้อสองได้สามคือกันเด้อครับพี่น้อง อันนี้ลูกของพ่อไหนครับ
ลูก KF68 ครับผม
ลูก KF68 เด้อครับพี่น้องครับ แม่โตบักใหญ่ ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกประมาณ 7 เดือนครับ 7 ถึง 8 เดือนครับ
ลูกประมาณ 7 ถึง 8 เดือนนะครับ เดี๋ยวจังเบิ่งสีชัดๆเด้อพี่น้อง แม่ท้องจักเดือนแล้วครับ
แม่ท้อง 5 เดือนครับ KF72
แม่ท้อง 5 เดือน KF72 นะครับพี่น้องครับ KF72 แม่นี่สูงเท่าใด
150 บวกบวกบวกครับผม
อันนี้ 150 บวกไปแล้ว เกือบ 160 พี่น้อง
เกือบ 160 ครับ
นี่ มาเบิ่งเอานะครับ อันนี้ลูกที่ไหนครับ
งัวลูกสองตัวนี้ครับ ในสามในท้องครับผม
ลูกที่สองนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาสามในท้องนะครับ พี่น้อง ซื้อสองได้สามใส่ใหญ่ เดี๋ยวจังเบิ่งกันนะครับ คู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่
77,000 บาทครับตัวนี้ครับ
คู่นี้ 77,000 คือแม่ท้องเด้อพี่น้อง
ครับผม
แม่ท้องใหญ่ๆ เดี๋ยวบุญชูสิพามาเบิ่ง
ถืกตัวละ นะครับเนาะ 30,000 กว่าครับ
ถืกตัวละ 30 กว่านะครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผม อ่ะ นี่เบิ่งรูปร่างหน้าตางัวใหญ่ ผู้ใดมักเบิ่งช่วงไหล่เอานะครับ นี่เบิ่งแผ่นหลังคู่กัน ไผเห็นสีบ่ชัดมาเบิ่งตรงนี้นะครับ ถ่ายให้เบิ่งสีชัดๆนะครับ เอาเบิ่งด้านข้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ใหญ่ปานช้างครับผม เออ นี่นะครับ อธิพาเบิ่งทั้งไทยนะครับเนาะ เดี๋ยวเด้อ หามุมให้พี่น้องเบิ่งสวยๆกัน นี่นะครับ ซื้อสองได้สามเน้นๆ แม่นี่บักใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ
กินเก่งบ่นะครับอาจารย์
อ่ะ กินเก่งพร้อม
แม่นครับ
นี่นะครับพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นบัดนี้
ครับ
ผู้ใดเห็นสีบ่ชัดย้อนเบิ่งเอาเด้อครับ นี่เบิ่งมุมนี่ชัดๆนะครับเนาะ เออ นี่นะครับเด้อ อ่ะ มาเบิ่งเอา นี่เบิ่งแผ่นหลัง เอาเบิ่งท้ายยางนะครับบัดนี้ นี่ อ่างๆใหญ่ๆนี่แหละครับผม 77,000 นะครับพี่น้องครับ
เอามันสร้างนะครับผม
เอาว่ามันสร้าง เอาเบิ่งมุมนี่ เบิ่งตาแม่เพิ่นก็เท่าใดล่ะพี่น้องเอ้ย เอา นี่ ใหญ่ๆยาวๆนี่แหละครับผม นี่ มาเลือกเอาเลย เออ นี่นะครับ เบิ่งเอานะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เบิ่งโดนๆนะครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับ เอาเบิ่งเอานะครับ ดูชัดๆเลย ตามนี้ก็บ่น่าจะมีหยังนะครับเนาะ เออ
อากาศร้อนครับมื้อนี้
อากาศร้อน เอางัวก็ร้อน เอาพี่น้อง โคมใหญ่ ตำหนิบ่มีนะครับ พี่น้อง ย้ำนะครับ เบิ่ง
ผู้ใดได้ไปนี่หาหญ้าให้กินคักๆเลยครับ
นะครับ นี่นะครับเด้อ เอา นี่ เอา เห็นสีบ่ชัดมาเบิ่งมุมนี่ครับผม อย่างใหญ่มาเบิ่งตัวจริงเอา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวสาวครับพี่น้อง พี่น้องครับ บัดนี้ก็สิพามาปิดท้ายรายการด้วยงัวสาวนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดหางัวสาวอยู่นะครับเนาะ
ครับผม สาวหัวโล้นครับ
สาวหัวโล้น
ครับ
ตัวนี้แดงดีๆ นะครับ สีจริงๆ
ครับ
ลูกพ่อไหนครับ
ลูก KF31 ครับผม
KF31 น้องอายุจักเดือนครับ
ประมาณ 17 18 เดือนครับ
17 18 เดือนนะครับพี่น้อง ส้นสูงอยู่
137 38 ครับ
137 38 นะครับ ครับ ตัวอ้างดีหนังหนาดีอยู่เด้พี่น้องครับ เดี๋ยวราคายังฟังนะครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวขอดูรายละเอียดงัวก่อนนะครับเนาะ นี่เพิ่นก็อยากกินหญ้าครับพี่น้อง นี่นะครับเนาะ หัวโล้นเฮ็ดเขาให้แล้ว หนาๆ นะครับพี่น้อง
หางเพิ่นมีแซมขาวนิดนึงนะครับ
อ่ะ ตัวนี้มีหางแซมมาสั่นพี่น้อง
น้อยเดียวครับ
เออ นี่ ตัวนี้นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
29,000 บาทครับผม
ตัวนี้ 29,000 นะครับพี่น้อง อ่ะ 29,000 นี่
ใกล้สิผสมแล้วเหรอครับ
หลักสองนะครับเนาะ นี่แหละ เอาหางใหญ่ๆ นะครับพี่น้องครับ นี่แหละ เราจะพาเบิ่งทีละส่วน นี่ เต็มดีเด้อครับพี่น้องเด้อ นมบ่ติงเนาะ
ครับผม
หางก็สิมีแซมนิดหน่อยครับพี่น้อง
น้อยเดียวครับ
นิดหน่อย นิดหน่อยนะครับพี่น้องครับ นี่เบิ่งแผ่นหลัง
งอกเป็นเส้นครับผม บ่ได้เป็นฝอย
เดี๋ยวสิพาเบิ่งหน้าตรงอีกทีหนึ่ง เออ ยืนดีแล้ว เดี๋ยวสิพาเบิ่งชัดๆ บัดนี้ เออ นี่เด้อ เอา เบิ่งเอา เอาย่างวนซ้ายไปครับบัดนี้ สิเบิ่งอีกทางซ้าย ข้างขวานี่บ่มีปานบ่มีด่างเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งข้างซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ เออ เอาไปเลยก็ได้ฮะ นี่ นี่ด้านซ้ายแดงจึ่งขึ่งคือกันนี่แหละครับ 29,000 มาเอา
ครับผม
นะครับ ก็คลิปนี้ก็ที่ท้ายก็น่าจะมีแค่นี้เด้อครับ
ครับ พี่น้อง สำหรับเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวเลือดร้อยครับ งัวไอ้แม่สาว เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นรูปไว้ท้ายคลิปนะครับผม
ครับผม แล้วสิขึ้นรูปไว้ท้ายคลิป หรือจุดหน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้องครับ อยากได้ก็โทรไปหาเอานะครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพอไปแค่นี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ตัวนี้เป็นงัวสาวท้องแรกอยู่คอกพ่อสิทธิ์ บ้านโนนแต้ อำเภอเมืองสารคามนะครับ สูง 150 กว่า ยาวขาคักหนาพร้อม ตัวนี้ท้องจักเดือนครับ
ท้อง 4 เดือน CY178 ครับ
4 เดือน CY178 นะครับ ครับผม ผู้ใดอยากจะได้กะ ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
77,000 บาทครับ
77,000 ต่อรองได้ ส่งฟรีทั่วอีสานเนาะครับ อ่ะ นี่นะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับผม
092 ครับ
ครับ
434 5192 ครับผม
เออ นี่ผู้ใดอยากจะได้ เอาเบื้องหน้าตรงครับพี่น้อง หนังย่างหนานะครับพี่น้องครับ อ่ะ ย่างหนานะครับ ประกันท้องให้นะครับเนาะเบื้องแผ่นหลัง
ครับผม หัว F2 นะครับ
เป๊ะๆ F2 นะครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่มาเบิ่งตัวจริงเอาเด้อครับเด้อ ผู้ใดหาแบบนี้อยู่นะครับเนาะ สงสัยหยังให้พี่น้องโทรถามนะครับ